สวัสดีค่ะ วันนี้ แกงหน่อไม้นะคะ มีส่วนผสม ก็มีชะพูชะอม แล้วก็หมู น้ำพริกที่เราปรุงไว้แล้ว ย่านางค่ะ น้ำปลาร้ากะทิ วันนี้เป็นเมนูแกงเปรอะนะคะ แกงเปรอะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไป เทน้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไป ผัดน้ำพริก ที่เราเตรียมไว้แล้ว เร่งไฟนิดหน่อย แล้วก็หยิบกะทิมาใส่ ใส่กะทิลงไปค่ะ นี่นะคะ ใส่กะทิแล้วก็ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้หอม ผัดให้หอมเลยนะ แล้วก็เอาหมูใส่ลงไปค่ะ หมูใส่ลงไปนะคะ ผัดต่อไป เติมกะทินิดหน่อยค่ะ เติมกะทินิดหน่อยจ้า ต่อไปก็เอาย่านาง ย่านางที่เราเตรียมไว้จ้ะ ย่านางที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ย่านาง ใส่ไปค่ะ ใส่ไปค่ะ ใส่ย่านางไปแล้วนะคะ ต่อไปกะทิที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ไปเลย ให้หมดเลยค่ะ หมดเลย รอให้เดือดนะคะ เดือดได้ที่เราก็ใส่ ชะพูลงไป แล้ว ชะอมลงไป ใส่ชะอมลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลย น่ากินมากเลย แล้วก็ดับไฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะขั้นตอน ต่อไปเราก็จะทำเป็นแกงเปิดนะคะ ก็ไม่ยากเลยแกงเปิด เราก็เอาแป้ง ใส่ลงไปค่ะ แป้งมันนะคะ ใส่ลงไป ใส่ไปแล้วก็ คนค่ะ คนค่ะ คนให้มันเข้ากันค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ นี่ก็จะเป็นแกงเปิดอีกอย่างหนึ่งค่ะ สามารถทำได้สองอย่างค่ะ อันนี้คนที่บ้านชอบนะคะ ก็เลยต้องทำเป็นสองอย่างค่ะ ค่ะ น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ไปเลยนะคะ หน่อไม้เราเตรียมไว้แล้วค่ะ แล้วก็คนจ้ะคน นิดนึง แล้วให้เดือดนะคะ ให้เดือดรอให้เดือดจ้า รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่ ชะพูกับชะอม ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เตรียมไปให้ ญาติๆได้ชิมค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ เอาก็ไปแจก เพื่อนบ้านนะคะ ค่ะ คนนี้เป็นคนทำนะคะ คนทำเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ